ครับก็มาสวัสดีครับมาพบผมอีกแล้วนะฮะ T.ton คนติดดินนะครับ วันนี้ก็ พามาอัปเดตนะฮะ ยามเย็น ช่วงเลิกงานมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะมาบอกกับปัญหานะฮะกับพี่น้องชาวสวนนะครับหลายๆคนที่ เจอหรือกำลังเจอเจอกันอยู่นะครับ ช่วง ผลอ่อนบิดเบี้ยวนะฮะ ในช่วงที่ผลอ่อนเขาบิดเบี้ยวนะครับ นี่นะฮะ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ฮะ นี่ครับ ในช่วงนี้ผลอ่อนกำลังบิดเบี้ยวนะฮะนี่นะฮะช่วงนี้นะฮะ ทุเรียนถ้าพูดถึงอยู่ในช่วงนี้นะครับน้ำนี่ก็คือปัจจัยหลักนะครับซึ่ง ขาดไม่ได้นะถ้าขาดปุ๊บมันก็อาจจะส่งผลให้กับลูกทุเรียนนั้นบิดงอ หรือทรงไม่สวยนะครับ นี่นะครับวันนี้T.ton ก็พามาอัปเดต ให้ได้รับชมกันนะครับนี่รุ่นหลังนะครับ รุ่นหลังก็ลูกใหญ่ประมาณนี้แล้วนะฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้ทาง จันทบุรีเจอสภาวะหนักครับ นี่นะแต่เป็นลูกขนาดนี้ก็ทรงสวยอยู่นะครับ อาจจะย้อนแสงมืดไปหน่อยนะฮะ เนี่ยนะครับ อย่างนี้ถือว่าทรงสวยนะครับ นี่นะฮะอันนี้อาจจะ บิดเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า อ่าเพิ่ง ใส่ปุ๋ยไปรอบที่สามนะฮะช่วงนี้ปุ๋ยยาฮอร์โมนขาดไม่ได้นะครับต้องเติมนะฮะ สำคัญเลยครับน้ำขาดไม่ได้นะฮะ แล้วก็ จะมี เสียลมครับเสียลมแถวจันทร์เขาเรียกเสียลมกันฮะเสียลมเขาจะมาเหมา ผลผลิตของเราเกือบทุกปีนะครับ เมื่อวานโดนแล้วนะฮะเมื่อวาน โดนไปหลายสิบตันครับ เกิดฝนฟ้าคะนองพายุลมแรงฮะนี่นะฮะ ลูกขนาดนี้ยังพอรอดนะครับแต่ลูกใหญ่ครับไม่เหลือครับ โดนเยอะครับ เนื่องจาก ลมแรงนะฮะ แล้วก็ นี่ก็จะตกอีกแล้วนะครับเนี่ย ทีนี้ชาวสวนพี่น้องชาวสวนก็ต้องเตรียมตัวระมัดระวังกันนะครับ ถ้าอยู่ในช่วงขณะนี้ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงมากครับนี่ก้านยาวนะครับก้านยาวจากที่ให้ดูวันนั้นนะครับนี่ กำไม่มิดแล้วนะฮะนี่กำไม่มิดแล้วนะครับนี่ นี่ฮะ ทุเรียนโบราณครับพันธุ์ก้านยาว นี่นะฮะลูกขนาดนี้แล้วนะฮะ นี่นะครับเพิ่งพ่นยาเสร็จไปเมื่อวานนะฮะ ยาที่T.tonใช้ก็จะเป็นแคลเซียมโบรอน เอ่อสาหร่าย เกอร์มา ขยายลูกแล้วก็ปุ๋ยเกล็ด ยีเบ็ดยีเบ็ดสามตัวนะฮะเป็นสูตรเสมอ ที่ใช้พ่นนะฮะนี่นะฮะ ในช่วงที่เขากำลังขยายภูขยายลูกแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นริมทางนะครับของ T.ton นี่นะฮะก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เนี่ยนะครับ นะฮะ ข้างบนก็จะอยู่เป็นพวงๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ปุ๋ยห้ามขาดครับนาทีนี้ ปุ๋ยขาดไม่ได้เลยนะฮะ นี่นะครับสิ่งที่ต้องทำนะฮะในช่วงนี้นะฮะฝนตกลมแรงพายุเข้านะครับนี่ฮะเต้าลูก ไม่ให้แฝงอย่างมากนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวพอนานปุ๊บลมแรงนะครับ เขาจะมาลมเขาจะมาบิดช่วงนี้ฮะขาด เนี่ยนะฮะบิดตรงนี้ขาดเลยฮะ นี่นะยังไม่แก่นะครับยังเนื้อขาวๆอยู่เลยนะฮะ ประมาณ สิ้นเดือนเมษายนนะครับน่าจะแก่ เนี่ยนะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะที่T.tonได้นำมาฝากเพื่อนชาวสวนหรือเพื่อนเกษตรกรที่ทำสวนผลไม้อยู่ก็ดีนะครับ หรือเพื่อนๆพีๆท่านใดที่กำลังจะสนใจอยากจะทำเกษตร ก็ แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปหรือมารับชม คลิปของT.tonได้นะครับเผื่อจะได้ความรู้ดีๆ ความรู้ใหม่ๆและเทคนิคใหม่ๆ เอาไปทำกับสวนตัวเองได้นะT.tonใช้แบบประหยัดนะครับ ทำเองคิดเองไม่เชื่อตามร้านที่เขาบอกอะไรมากมายนะเพราะว่ามันจะเป็นการ ลงทุนเยอะ แบบนี้T.tonทำจะลงทุนน้อย เนี่ยนะฮะ ต้องโยงไว้นะต้องดักไว้นะครับ ก่อนที่จะเกิดการสูญเสียนะครับเพราะพายุมาค่อนข้างแรงครับมาทุกปี บางส่วนก็ช้ำจนน้ำตาไหลนะครับ ไม่เหลือแม้แต่เม็ดเดียวนะฮะ พี่ลมมาเก็บให้หมดนะครับลูกนี้ใหญ่ครับรุ่นแรก นี่ฮะ ส่วนข้างบนนู่นรุ่นรองฮะนี่ฮะ นี่นะครับ อันนี้รุ่นแรก เนี่ยลูกเขาก็จะใหญ่ประมาณนี้ เนี่ยนะครับ ครับก็ ฝากรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับT.tonคนติดดินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้T.tonขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม